เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของผลการสำรวจนะครับที่พบว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยยังมีต้นทุนสูงอยู่นะครับซึ่งจะไปฉุดความสามารถในการชำระหนี้ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุยกันกับคุณ มงคลลีลาธรรมซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์สีชมพูจากธนาคารออมสินนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส นั้นพิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนรวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอ ได้เข้าร่วมในงานมหกรรมการเงิน Money Expo สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับโดยได้นำเอาสินเชื่อพร้อมกับโปรโมชั่นหลากหลายรายการเข้าร่วมในงานดังกล่าวนะครับหนึ่งในนั้นก็คือสินเชื่อเคหะนะครับซึ่งจะมีโปรโมชั่นคือ มีช่วงระยะเวลาที่ไม่คิดดอกเบี้ยหรือว่าอัตราดอกเบี้ยเป็นศูนย์เนี่ยนานสี่เดือนด้วยกันนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้เข้าร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับโดยได้นำเอาสินเชื่อพร้อมกับโปรโมชั่นเข้าร่วมในงานดังกล่าวหลากหลายรายการด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือสินเชื่อเคหะซึ่งธนาคารจะมีช่วงระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยหรือว่าอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยนะครับโดยมีระยะเวลานานสี่เดือนนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่า ในงานมหกรรมการเงิน Money Expo สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม แล้วเนี่ยนะครับธนาคารออมสินได้นำเอาสินเชื่อพร้อมกับโปรโมชั่นเข้าร่วมในงานดังกล่าวหลายรายการด้วยกัน อย่างเช่นสินเชื่อเคหะเนี่ยนะครับนี่เป็นคำถามนะครับสินเชื่อเคหะที่ธนาคารนำเข้าร่วมเนี่ยจะมีช่วงโปรโมชั่นก็คือช่วงที่ไม่คิดดอกเบี้ยหรือว่าอัตราดอกเบี้ยเป็นศูนย์ นานเท่าไหร่นะครับนานเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับได้เข้าร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับที่ Impact เมืองทองธานีจัดไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับโดยธนาคารได้นำเอาสินเชื่อพร้อมกับโปรโมชั่นหลากหลายรายการเนี่ยเข้าร่วมในงานมหกรรมการเงินในครั้งนี้นะครับอย่างเช่นสินเชื่อเคหะ สินเชื่อเคหะนี้จะมีโปรโมชั่นคือช่วงระยะเวลา สี่ เดือนแรกเนี่ยจะไม่คิดดอกเบี้ยนะครับหรืออัตราดอกเบี้ยเป็นร้อยละศูนย์เฉลี่ย สาม ปีแล้วดอกเบี้ยจะเท่ากับร้อยละ สามจุดสามเก้า ต่อปีนะครับโดยการผ่อนชำระหรือว่าการชำระคืนช่วงเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่หกเนี่ยเงินต้นหนึ่งล้านบาทชำระเพียงเดือนละ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นครับธนาคารยังไม่คิดค่าจัดทำนิติกรรมสัญญาและก็ค่าบริการสินเชื่ออีกด้วยเงื่อนไขคือต้องลงทะเบียนจองสิทธิ์ ภายในงานนะครับแล้วก็นอกจากนี้ครับยังมีสินเชื่อ จี เอส บี Green Loan และก็สินเชื่อ จี เอส บี Go Green นะครับซึ่งจะธนาคารได้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแคมเปญสนับสนุนการขับเคลื่อนกลุ่มธุรกิจที่ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับโดยได้ออกผลิตภัณฑ์ จี เอส บี Green Beach อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าห้าห้า เก้าเก้าห้า ต่อปีนะครับโดยเป็นแบบคงที่ในช่วงสองปีแรกมีระยะเวลาการชำระคืนนานสิบปีไม่มีการจำกัดวงเงินสินเชื่อนะครับพบกันได้ครับที่บูธของธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับได้จัดโปรโมชั่น Exclusive ห้าสิบแปด เซอร์ไพรส์ลูกค้าในงานมหกรรมการเงิน Money Expo สองพันยี่สิบสาม นะครับโดยการฝากเงินถ้าฝากตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทจนถึง ห้าแสน บาทนะครับแล้วก็คงยอดเงินฝากเอาไว้เป็นเวลานานหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวันก็จะได้รับดอกเบี้ย เป็นแบบขั้นบันไดนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ร้อยละยี่สิบต่อปีเฉลี่ยตกร้อยละ สามจุดเก้าสองหก ต่อปีนะครับ เงินฝากที่ได้รับดอกเบี้ยนั้นไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ยังมีคะแนน A Reverse อีกจำนวน หนึ่งพัน คะแนนเฉพาะท่านเอ่อห้าสิบท่านแรกเท่านั้นนะครับ วันละห้าสิบท่านเท่านั้นนะครับโดยมีจำกัดท่านละหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นสนใจก็เปิดบัญชีได้ที่บูธของธกสในงาน Money Expo ซึ่งจัดขึ้นจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับที่อาคาร Challenger สอง และ สาม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็ในงานเดียวกันครับธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank ได้ร่วมออกบูธงาน Money Expo ภายใต้แนวคิดที่ว่า Exim Green Start นะครับโดยมีการจำลองสวนหลังบ้านเพื่อความยั่งยืนหรือว่า Sustainability Urban Courtyard นะครับโดยนอกจากนี้เนี่ยยังมีบริการคลินิก Exim เพื่อคนตัวเล็ก ซึ่งคลินิกคลินิกนี้นะครับจะให้คำปรึกษาปัญหาการเงินการแก้หนี้และการเติมทุนให้กับ เอส เอ็ม อี และก็บุคคลได้ทำธุรกิจที่สนใจจะเริ่มต้นหรือว่าขยายธุรกิจส่งออกรวมทั้งการจำหน่ายสินค้าส่งออกจากผู้ประกอบการหรือว่า เอส เอ็ม อี ที่ได้รับการสนับสนุนจาก Exim Bank นะครับในงาน Money Expo สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดขึ้นจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ นายธนวัฒน์ตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี เค Power จำกัดมหาชนได้เปิดเผยถึงผลการดำเนินงานในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับว่า ยังคงมีรายได้เติบโตอย่างต่อเนื่องครับซึ่งบริษัทและบริษัทย่อยมีรายได้รวมทั้งหมด สองพันหกร้อยแปดสิบหก ล้านบาทหรือว่าเพิ่มขึ้นจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทนะครับหรือว่าคิดเป็นร้อยละ ห้าจุดหก เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วซึ่งมีรายได้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทนะครับโดย รายรายได้ในช่วงไตรมาสที่หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมีปัจจัยบวกมาจากรายได้จากการขายไฟฟ้าและก็ไอน้ำของโรงไฟฟ้าบางปะอินโคเจเนเรชั่นนะครับที่มีปริมาณเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทหรือว่าร้อยละ เก้าจุดแปด เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับขณะที่ ยังมีรายได้จากการขายไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าพลังน้ำน้ำงึมสอง ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเนี่ยบริษัทมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเพิ่มขึ้นเป็น สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับซึ่ง เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทหรือว่าร้อยละ ห้าจุดห้า สำหรับฐานะทางการเงินยังคงแข็งแกร่งนะครับมีหนี้สินรวมลดลงร้อยละ สามจุดศูนย์ จากสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนอกจากนี้ครับ ยังได้เตรียมที่จะจ่ายเงินปันผลจากการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า บาทนะครับรวมเป็นเงินงบประมาณทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทโดยจะมีการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลตามที่ปรากฏชื่อณ ณวันกำหนดสิทธิ์ผู้ถือหุ้นวันที่ แปด พฤษภาคมนี้นะครับแล้วก็กำหนดจ่ายเงินปันผลในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับ ในฐานะที่เคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวเรื่องของผลการสำรวจที่พบว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยต้นทุนยังสูงอยู่ซึ่งจะไปฉุดความสามารถในการชำระหนี้ได้นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณมงคลครับ
ครับสวัสดีครับคุณธีรวัฒน์แล้วก็ผู้ชมผู้ฟังรายการนะครับ
ครับ ครับ
เห็นว่าผลสำรวจของสสว คือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางนะครับ ขนาดย่อมนั้น ได้ทำการสำรวจเมื่อไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาโดยใช้ตัวอย่าง ของ เอส เอ็ม อี ทั้งหมด สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ราย หก ภูมิภาคในช่วง วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม ของปีนี้ที่ผ่านมาก็พบว่า สิ่งที่เราสำรวจก็พบผู้ประกอบการ ด้านหนี้สินเนี่ยนะฮะยังอยู่ในระบบ สูงมากนะครับแล้วก็คิดว่า ยังคงมีภาระหนี้และมีอัตราส่วนที่เพิ่มสูง แล้วก็จะมีขีดความสามารถในการชำระหนี้ลดลงโดยเฉพาะ กลุ่มลูกหนี้ที่เรียกว่าขนาดเล็ก ซึ่งก็คือมีรายได้ต่อปีไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปีนะครับ
ครับ
สิ่งที่กังวลมากที่สุดก็คือ เอ่อในภาวะเงินเฟ้อซึ่งรัฐบาลปรับดอกเบี้ยมาแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เอ่อดอกเบี้ยที่สูงขึ้นน่าจะบั่นทอน ธุรกิจแล้วก็วอนที่จะขอรัฐ ช่วยเหลือเรื่องนี้ สิ่งที่เราสำรวจก็พบว่า ผู้ประกอบการทั้งหมดเนี่ยยังมีหนี้สินเนี่ยอยู่ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วใน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีเพียง ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะสามารถชำระหนี้เสร็จสิ้นได้นะครับ นั่นก็หมายถึงภาระหนี้ที่คิดว่ายังต้องต่อเนื่องออกไปเนี่ยก็คือ เอ่อ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเทียบกับไตรมาสที่แล้วเนี่ย สูงมากนะครับเพราะไตรมาสที่แล้วเนี่ย มีมีอยู่เพียง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับพูดง่ายๆก็ ดัชนีชี้ให้เห็นถึงภาระหนี้เนี่ย ยังอยู่ในชำระได้ไม่ เอ่อไม่ไม่สามารถตามสัญญาได้ถึงมากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
แล้วสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดเลยก็คือ เอ่อผลสำรวจออกมาว่าสามารถชำระหนี้ได้ตามสัญญาเนี่ย มีเพียงประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คิดว่าจะมีปัญหาในอนาคตแล้วก็ผิดเงื่อนไขเนี่ย ถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
มันควรจะกลับกันนะฮะ
ก็เป็นตัวเลขที่โอ้ฟังแล้วไม่ค่อย เอ่อเขาเรียกว่าสบายใจนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าผู้ที่เกี่ยวข้องต้อง
ครับ
พิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง
อืม
ก็เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่ากู้ยืมแหล่งกู้ยืมที่สำคัญเนี่ย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกู้มาจากสถาบันการเงิน แล้วก็ตัวเลข ที่ไม่ดีก็คือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยกู้มาจากนอกระบบมาจากเพื่อนมาจากญาติพี่น้องเนี่ยมากที่สุด โดยเฉพาะธุรกิจนะฮะเอ่อเขาเรียกธุรกิจเกษตร ภาคการค้าค้าปลีกค้าส่ง หรือบริการซ่อมบำรุง เอ่อซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงเศรษฐกิจพอชะลอตัวลงมาเนี่ย หลายคนก็เรื่องการซ่อมแซมบำรุงรักษาเนี่ยก็จะชะลอออกไป นะครับก็เลยเป็นเรื่องที่ ผมคิดว่า มันก็เป็นผลสำรวจที่บ่งชี้ให้เห็นถึงสถานการณ์ข้างหน้านั้น เอ่อไม่ค่อยสดใสถึงแม้เศรษฐกิจจะฟื้นตัวอย่างช้าๆโดยรวมและอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แต่ก็ยังมีกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่ไม่ทั่วถึงนะครับโดยเฉพาะรายเล็กที่เป็น เอ่อไมโครซึ่งจริงๆสิ่งที่เขาขอสินเชื่อ เอาไปก็คือหมุนเวียนนะครับก็คือ
อืม
ห้าหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทเท่านั้น
ฮะ
แล้วก็ดอกเบี้ยดูเหมือนเขาจะสูงกว่า ดอกเบี้ยทั่วๆไป กับรายขนาดกลางหรือขนาดย่อมเนี่ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าปัญหาทางด้านภาระและหนี้สินนั้นเนี่ย มาจากอัตราดอกเบี้ยที่ปรับเพิ่มขึ้นจากไตรมาสสี่นั้น เอ่อ เอ่อ เอส เอ็ม อี ที่ที่พูดถึงก็คือขนาดเล็กเนี่ยก็จะถูกดอกเบี้ยสูงมาก แล้วก็ขนาดกลางเนี่ยจะมีภาระหนี้มากนะฮะเพราะฉะนั้น เอ่อเขาเรียกว่าปริมาณก็ขนาดกลาง เอ่อดอกเบี้ยที่กู้ยืมก็คือราคาที่กู้ยืมก็ถูกปรับสูงขึ้นถึง สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ เอส เอ็ม อี ทั่วไป เอ่อเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เอส เอ็ม อี ขอความช่วยเหลือ เอ่อจากสถาบันการเงินขณะนี้เนี่ยร้อยละแปดเนี่ย ต้องขอปรับโครงสร้างหนี้แล้วใน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าเริ่มมีปัญหา ที่จะชำระหนี้ หรือผิดเงื่อนไขเนี่ยมีเพียงร้อยละแปดเท่านั้นนะครับที่ไปขอปรับรูปแบบจำนวนชำระหนี้ได้หรือปรับโครงสร้างหนี้ได้ครับเพราะว่า
ครับ
เอ่ออย่างที่เรียกว่าอย่างที่ผมเรียนว่า เอ่ออาจจะเข้าถึงหรือไปเจรจาอาจจะไม่สำเร็จ
อืม
ดังนั้นที่ เอ่อเราอยากให้แบงก์รัฐเนี่ย สถาบันการเงินของรัฐเนี่ยเข้าช่วยเหลือ เอ่อ เอส เอ็ม อี ที่เป็นรายเล็กก็คือรายได้ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้าน หรือรายย่อย เอ่อที่สูงกว่า เพราะว่า เขาบอกว่าคุณสมบัติและเงื่อนไขที่จากธนาคารทั่วไปเนี่ย ไม่สามารถที่จะกู้ได้ก็ขอให้แบงก์รัฐพิจารณา
อืม
สมบัติหรือเงื่อนไขนี่ต่างกับธนาคารทั่วไป
เอกชนใช่ไหมฮะอืม
เพราะว่า เอกชนใช่ครับเพราะฉะนั้นพอเดินเข้าไปก็ม้วนแรกก็ไม่ได้แล้วพอยื่นคำขอก็ไม่ได้เพราะว่ามัน
หมดกำลังใจเหมือนกันนะคุณมงคล
เข้านะครับก็เลยขอความช่วยเหลือจาก รัฐบาลหรือสถาบันการเงินของรัฐนะฮะนี่เป็นเสียงสะท้อนมาจาก
ครับ
ทางของ เอส เอ็ม อี สิ่งที่ผมคิดว่าสอดคล้องกันก็คือ ธนาคารแห่งประเทศไทยเริ่มมีการสำรวจนะครับ ร่วมกับธนาคารออมสินและธกสที่เราเรียกว่าดัชนีอันหนึ่ง เรียกว่า อาร์ เอ็ม เอส ไอ
อืม
หรือเรียกว่า Relationship Manager Sentimental แล้วก็ Index เนี่ย ดูว่าสามเดือนข้างหน้าเนี่ย ความสามารถชำระหนี้ของคนที่เขาเรียกครัวเรือน เอ่อซึ่งก็รวมถึง เอส เอ็ม อี ด้วยนะครับ มีดัชนีที่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกนะครับในรอบสามเดือนข้างหน้า
ครับ
นั่นแสดงให้เห็นว่าหนี้ทั้งหมดเนี่ย ยังไม่สามารถจะชำ ชำระหนี้ ค่อนข้างกังวลได้มากนะครับแล้วก็ สมาคมแรงงานนะฮะนอกระบบก็บอกว่า ร้อยละเจ็ดสิบของครัวเรือนเนี่ยรายได้ไม่พอกับรายจ่ายนะครับ
อืม
โดยเฉพาะรายได้ที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยต่อเดือนเนี่ย ค่าครองชีพนั้นสูงขึ้นอย่างมาก แล้วต้นทุนการประกอบอาชีพก็สูงขึ้นด้วย ก็เลยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า เห็นได้ชัดว่าสิ่งต่างๆที่มันสะท้อน ความสามารถในการชำระหนี้ในสามเดือนข้างหน้านั้น น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ปกตินักนะครับในภาวะนี้
ครับ
นะครับก็เลยเป็นเสียงสะท้อนที่สสว ได้สำรวจตรวจสอบมานะครับครับ
อืมครับทีนี้เอ่อ เอส เอ็ม อี ขนาดนี้เนี่ยเขาเขาเขาจะต้องเข้าไปคุยกับแบงก์รัฐยังไงฮะจะเริ่มต้นยังไงฮะคุณมงคลฮะหรือว่าต้องรอให้มีปัญหาก่อนค่อยเข้าไป
เออผมว่าอันที่อันผมว่าน่าจะเริ่มสองสองด้านด้วยกันนะครับก็ด้านแรกเนี่ย
ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็พยายามสนับสนุนให้เกิดการที่เรียกว่าปรับโครงสร้างหนี้นะครับ การปรับโครงสร้างหนี้นี้เนี่ยมัน มีข้อข้อที่ ที่ต้องระวังก็คือมันปรับแค่จำนวนเงินชำระหนี้ต่อเดือน
ต่อเดือนใช่ไหมฮะอืม
เงินต้นกับดอกเบี้ยไม่ลดนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เงินต้นกับดอกเบี้ยไม่ลดเพราะว่ามันขยายเวลาไป ถ้าพูดง่ายๆคือจ่ายต่ำ หน้าต่ำหลังสูง
ครับ
ก็ช่วงนี้รายได้ไม่พอกับรายจ่าย ก็ปรับจำนวนการ ชำระหนี้จากเงินงวดเนี่ยให้มันน้อยลงเพื่อจะได้ให้เกิดเขาเรียกว่า รับผิดชอบตามภาระที่เท่าที่ไหว แต่เงินต้นคือหนี้ไม่ลดแล้วก็ดอกเบี้ยไม่ลดด้วย อันที่สองเนี่ย ไม่ควรจะก่อก่อหนี้ใหม่
อืม
เพราะหนี้ใหม่เนี่ยวันนี้ แนวโน้มก็เห็นชัดว่า ดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นสูงมากนะครับแล้วก็อนาคตจะสูงกว่านี้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เพราะว่าเราปรับแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ภาวะเงินเฟ้อเราเนี่ยในกรอบเนี่ยอยู่ในประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
ดังนั้นผมคิดว่า ข้างหน้านั้นถ้าไม่มีรายได้ที่เห็นชัดแน่นอนเนี่ย ก็อย่าไปกู้ภาระหนี้เพิ่ม
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือขณะนี้ก็ต้องรวมหนี้ทั้งหมดเนี่ยให้มาเหลือก้อนเดียว นะเพื่อเจรจาทั้ง การชำระหนี้จำนวนงวดที่ผมพูดถึงตอนต้นกับอีกอันหนึ่งคือดอกเบี้ยด้วย แล้วก็พยายามเอาหนี้ที่ไม่มีหลักประกันเนี่ยมาอิงกับหนี้ที่มีหลักประกันเพื่อรวมหนี้เพื่อจะได้เขาเรียกว่าการชำระนั้นดอกเบี้ยจะได้ลดน้อยถอยลง
อืม
แล้วก็นิสัยพฤติกรรมและทัศนคติที่เรียกว่า จ่ายก่อนแล้วผ่อนทีหลังเนี่ย นะ อันนี้ต้องเลิกนะครับเพราะว่า แบงก์ชาติออกออกหนังสือเตือนเวียนไปยังสถาบันการเงินเพื่อให้ความรู้กับผู้บริโภคด้วยว่า นี่เนี่ยสมมติถ้าท่านกู้หนึ่งแสน หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยท่านใช้ท่านจ่ายบัตรเครดิต ขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ท่านต้องใช้เวลายี่สิบสี่เดือนนะครับ นะถึงจะชำระครบหมด แต่ถ้าท่าน รูดบัตรเครดิต หนึ่งแสนบาทนะครับจ่ายขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านจะต้องกว่าจะชำระครบหมดเนี่ยคือเจ็ดปี
อืม
นะเพราะฉะนั้น เอ่อแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยสูงถึงประมาณแล้วร่วมๆ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินต้นเลยนะ
ครับ ครับ
เอ่อเบี้ยมันถึงแพงแล้วก็ เอ่อการชำระหนี้ขั้นต่ำเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาในในเรื่องของการ
ครับ
เอ่อภาระหนี้เลยนะครับจึง
ได้ครับได้ครับ
เปลี่ยนทั้งพฤติกรรมแล้วก็ทัศนคติด้วยครับ
ครับ ได้ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำสินเชื่อพร้อมกับโปรโมชั่นคือสินเชื่อเคหะ เข้าร่วมในงาน Money Expo สองพันยี่สิบสาม นะครับคำถามคือโปรโมชั่นสำหรับสินเชื่อเคหะเนี่ยอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีระยะเวลานานเท่าไหร่คำตอบคือสี่เดือนนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้าครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟมเติมเต็มโครงข่ายรถไฟฟ้าด้วยโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญ